โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะ ทุกคนวันนี้ม้าม่วงจะพาเพื่อนมาเล่นเกม Mahjong Ways สองนะ ทุกคนก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะ ก็วันนี้ม้าม่วงก็พกงบมาอยู่ที่ ห้าพัน นะทุกคน bet ร้อย auto กดเทอร์โบไปนะเพื่อนๆ ก็รู้สึกวันนี้อยากเล่นนะ มาจอง เฮ้ย โอ้มาถึงก็ได้พันหนึ่งเลยนะ สวยทรงดีนะทุกคน งบ ห้าพัน มาซัดมาจองสักหน่อยนะเพื่อนๆ อุ้ย ก็เมื่อวานนี้นะทุกคนก็เมื่อวานม้าม่วงไม่ได้ลงคลิปนะ ก็ต้องขอ ประทานอภัยนะทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยนะ คือพอดีว่า เกิดเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยนะทุกคนทำให้ไม่สามารถมาลงคลิปได้นะ ก็ต้องขอโทษด้วย เผื่อใครรอดูคลิปอยู่แล้วว่าทำไมไม่ลงนะ ช่วงนี้มาม่วงก็คงต้องลง วันละเกมนะทุกคน อันนี้คือพูดเผื่อไว้ก่อนนะทุกคน แต่ว่าถ้าสมมติว่าลงลงได้สองเกมก็ลงสองเกมไปเลยนะ อันนี้คือบอกว่าแบบว่าอาจจะนะเพื่อนๆ พอดีมันวุ่นวายนิดนึงนะ ใครอยากดูแบบจุกๆนี้ก็ต้องรอก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะกลับมา ตอบแทนให้แน่นอนนะทุกคน ถ้าพอดีว่ามันอะไรลงตัวแล้วนะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะ ก็อยู่ด้วยกันก่อนนะทุกคน ขอเวลาสักพักนะ ไม่นานมาก ก็จะ กลับมาเล่นให้รัวๆแล้วนะทุกคน เหตุการณ์มันควบคุมไม่ได้นะ ได้แต่มาบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะ เดี๋ยวใครจะงงนะ ว่าไปไหนเป็นอะไรทำอะไรยังไงหรือเปล่านะ ก็สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะทุกคน ก็จะพยายามมา เล่นให้ทุกคนดูทุกวันนะ แต่ว่าอาจจะ ไม่มากเท่าแต่ก่อนนะ อาจจะไม่ใช่แบบว่า หลายๆเกมละ ไม่นานทุกคน ขอเวลาสักพักแค่นั้นเอง ก็วันนี้นะเพื่อนมาม่วงเล่นอยู่ที่ megagame หกห้าเช่นเคยนะ ก็สำหรับใครนะที่อยากจะตามม้าม่วงไปเล่นนะ หรือว่าอยากรู้ว่าม้าม่วงเล่นอยู่ที่ไหนนะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะทุกคน อืม ทรงดีต้นเกมนี่หว่ามาจอง เริ่มออกเหลวแล้วนะทุกคนตอนนี้มันเริ่มเหลวแรกละมาจอง แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนเรายังเชื่อมั่นในมาจองอยู่ดีนะ มันไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะ มันอาจจะ ดูเชิงเราแฉเปล่า ครับสู้สุดหรือเปล่าวะไอเด็กคนนี้ แต่เราสุดอยู่แล้วนะทุกคนใครที่ดูมาม่วงมารู้อยู่แล้วนะมาม่วงสุดตลอด ใส่สุดแน่นอนนะไม่สนใจอะ มาเหอะแค่นั้นเอง ไม่สนอยู่แล้ว มันต้องตายกันไปข้างหนึ่งนะ แต่ตอนนี้เหลือพันห้าละฟรีเกมต้องมาแล้วเพื่อน ต้องมากอบกู้สถานการณ์นี้ละมันเริ่มแบบ เริ่มขับขันแล้วนะเฮ้ย พันห้าไม่ขยับไปไหนเลยเฮ้ย เฮ้ย อืม เอาดีๆ เอาดีๆมาจอง เฮ้ยจะได้นับเขาดาวแล้วเหรอ เอาแล้วทุกคน เอายังยังยัง จ่ายไป เดี๋ยวเราจะได้นับเขาดาวแล้วนะ <laughs> เฮ้ยมาจองเออเออจ่ายหน่อยเพื่อน โอ้โหยังไม่อยากนับเขาดาวตอนนี้นะทุกคน อืม มันยังเร็วไปนะนี่เพิ่งจะพฤษภานะทุกคน ใจเย็นๆนะยังไม่ถึงปีใหม่เลยอย่าเพิ่งให้รีบนับถอยหลังตอนนี้ พันหกว่ะ เฮ้ยสรุปมันดีไม่ดีวะทุกคนทรงเนี่ย วันนี้นะเพื่อนใครนะที่เล่นมาจองเหมือนกันบอกมาม่วงหน่อยได้ไหมช่วยมาคอมเมนต์กันหน่อยดีว่า เป็นยังไงกันบ้างนะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเอ้า เข้าฟรีเกมนะทุกคนรอดูเลยว่าจะดีหรือไม่ดีนะ ก็ถ้าใครที่เล่นมาจองวันนี้เหมือนกันนะก็ บอกหน่อยนะว่ามันเป็นอย่างนี้เหมือนกันหรือเปล่าคือแบบได้เสียวเนี่ย เสียวจะหมดเนี่ย โอ้โหว้าวยับ หาวแล้วเฮ้ยเข้าฟรีเกมแล้วหาวแบบนี้หมายความว่า หมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไง โอ้โห สวยมา ห้าพัน แล้วทุกคน ห้าพันสาม comeback มาละ ได้ไหลได้เล่นอยู่ อืม คืนทุนแล้วแน่เลยดูทรงนะ จะแตะหมื่นได้ไหมอ่ะ เป็นไม่ได้ไหมวะ อีกสองหมุน ไม่แน่นะทุกคน โอเค อันนี้ไม่ถึงละ หมุนสุดท้าย ตายที่สุด ยังไง ไหลต่อไปนิดนึงนะ สามช่องแรกได้ไหม โอ้โห รู้เรื่องทุกคน โอเค ก็ถือว่าเอาทุนกลับมาให้ได้เล่นต่อนะทุกคน มันยื้อเราเพิ่มเบสอัดแม่งเลยดีกว่านะ มันเลี้ยงไข่เรานะทุกคน จะให้ก็ให้ไม่สุดไง แต่ถ้าลงนะสุดแน่ดูทรงนะ เมื่อกี้เราแตะต่ำสุดพันสองนะ พันสองพันหนึ่ง ดูที่เบสสองร้อยจะเข้าเร็วไหม ถ้าไม่เข้าเร็วก็เท่ากับจบนะ โอ้ ก็สำหรับใครนะ เพื่อนๆคนไหนนะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะ ทุกคนก็ ม้าม่วงอยากจะขอฝากให้ทุกคนนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงนะทุกคน แล้วก็ ถ้าอยากให้เล่นเกมไหน bet เท่าไหร่งบเท่าไหร่เนี่ย ปั้นทุนเท่าไหร่เนี่ย คอมเมนต์มาบอกกันได้นะทุกคนก็เดี๋ยวม้าม่วงจะไปเล่นให้ดูอย่างแน่นอนนะทุกคน แล้วก็สำหรับบางคนนะที่แบบว่า request มาแล้วแบบบางทีมันก็ไม่ใช่ว่า จะได้ตลอดนะทุกคน ก็ต้องเข้าใจกันตรงนี้เลยบางคนที่ขอมาม้าม่วงก็ อยากจะเล่นให้นะ แต่ว่ามันยัง มันยังไม่ลงล็อกนะทุกคน เหมือนมันแบบว่าบางทีมันไม่ได้ไง เราไม่อยากเล่น อะไรมาลงที่มันดูแล้วมันไม่สนุกนะทุกคน ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะ เฮ้ย ปิดสองร้อยดูทรงจะซิดนะทุกคนตอนนี้ลงมา สามพัน แล้วนะ จาก เจ็ดพัน แปดพัน นะ โอ้โห ยากเกินมาจองมันทรงทรงทรงแปลกๆว่ะเพื่อนๆ ขึ้นขึ้นลงลงนะ แต่ขึ้นไม่สุดนะ ลงนี้น่าจะสุดแน่นะ ตอนนี้เหลือ สองพัน เป๊ะ สิบหมุน โอ้โห ถ้าลงมาถึง หนึ่งพัน นี่คือนับเขาดาว ห้า สี่ สาม ได้เลยนะ <laughs> โอ้ย เฮ้ย พันสอง หนึ่งพันห้า นับเลยทุกคน สี่ สาม สอง หนึ่ง What the fuck อู้ <laughs> กลับมาเฉย โอ้โห คือเหลือสองร้อยนะ คือชอบใช่ไหม ไออาการ comeback แบบเนี้ย ไม่ชอบนะ มาม่วงไม่ชอบนะทุกคน เพื่อนๆดูอาจจะแบบโอ้โห แบบดวง comeback จัดๆแต่แม่งแบบเสียวเกินนะทุกคน มันจะหมดอยู่แล้วนะ แค่นั้น อุ๊ย เข้า free game มา comeback พร้อมเข้า free game ทุกคน เราจะ comeback แบบอลังการ จังหวะนี้ อลังการไหม bet สองร้อยนะ แค่นั้น เพื่อนอย่าว่าแบบนี้ เออ อย่าว่าแบบนี้เงา มาจ่ายมาก่อน อุ้ย ขึ้นหมื่นละ ขึ้นต่อไหม โอ้โห หยุดละ เหลือเจ็ดหมุน ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้ลุ้นนะ ช็อตนี้ ห้าพัน ขึ้นหมื่นสาม เอาไปถึงสองหมื่นเว้ย สองหมื่นได้เลิกแน่นะทุกคน เราพกมาห้าพันนะ ถ้าได้สองหมื่นนี้ก็กำไรสามเท่านะ ทุกคนกำไรหมื่นห้า เอาเรื่องเลยแหละ อีกสองหมุน โอ้โห ว้าว โอ้ย ว้าวยับ ไม่นะ โอ้ ดูทรงยังไม่ถึงฝั่งฝันมาเพื่อน เอ้ย bet สองร้อยได้เท่าไหร่วะเนี่ย เจ็ดพัน แต่ไม่เป็นไร เรายังกำไรอยู่ดีนะทุกคน อุ๊ย เข้าไหมนะ อืม เพิ่ม bet อัดจังหวะนี้กดเองนะทุกคน bet สี่ร้อย กดเองก่อน ถ้ามันว่าวยับนี่ค่อยกด auto ทีหลัง โอ้โห เข้า free game อุ้ย เกือบได้สี่ตัวนะทุกคนเห็นปะ เกือบลงมาสี่ตัว มา เหลืออยู่ตั้งเป็นหมื่นนะเพื่อนๆ เข้าไวเอาเรื่องนะ bet สี่ร้อยเนี่ย มา ห้าจ่ายต่อเต็มแผงเต็มกระดาน สวยงาม สามพันหก ช็อตนี้ขึ้นหมื่นห้าละทุกคน ความฝันเราอยู่อีกไม่ไกลนะ จุดมุ่งหมายที่เราตั้งเป้าไว้ อีกแค่ สามพันเท่านั้นตอนนี้ เจ็ดหมุนถึงอยู่แล้วนะ ทุกคนแค่มันมีช็อตตุ้มช็อตเดียวน่าจะถึงแล้วนะ สามพันที่เราตั้งเป้าไว้อะ ยังไง ไหลไหมเพื่อน โอ้โห ไหลแบบเบาๆนะ บางทีก็เบาไป อีกห้าหมุน สองพัน ต้องมาละ มา จ่ายต่อ โอเค สวยนะทุกคน จบแล้วนะ ตั้งเป้าไว้ สองหมื่นได้เลิกนะ ก็ถึงเรียบร้อยแล้วทุกคน อีกสามหมุนคือกำไรแล้วละ เอาเลย จะจ่ายไม่จ่ายก็แล้วแต่นะทุกคน โอเค ไม่จ่ายจริงด้วย โอ้ โอเค เก้าพันแปด นะทุกคนสำหรับมาจองเวสองวันนี้ก็คงพอแค่นี้นะทุกคน ก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะทุกคนแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดเกมใหม่ๆนะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะแล้วก็ส่วนใครนะ ที่อยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time หรืออยากจะ มาเล่นที่ megagame หกห้านะทุกคนก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ มาม่วงก็คงพอแค่นี้นะทุกคนก็เจอกันเกมหน้านะ ก็ไปแล้วครับเจอกันครับผมบ๊ายบาย